เอฟ ซี สู่ผู้สุขคนครับผม วันนี้เขียนไม่แนวทางลาวพัฒนา วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบสอง วันศุกร์ที่สิบสองกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด เมื่อคืนลาวพัฒนาสามตัวมันออก ศูนย์หนึ่งแปดล่างก็คือเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ของแอดนี่เข้ามาสองงวดติดติด เมื่อคืนนี่ก็คือบ่เข่าพี่น้อง คือบ่เข่าแต่เลขวิ่งรูดนี่มาทั้งบนมาทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ เลข เลขล่างก็ออกเก้าศูนย์ก็มาศูนย์ เลขบนออกหนึ่งแปดก็มาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่เลขวิ่งบ่ผิดหวังพี่น้องเลขวิ่งมาทั้งบนมาทั้งล่าง เบิ่งเนี่ย เลขออกเก้าศูนย์อันนี้เป็นศูนย์ห้าศูนย์หกซะพี่น้องนี่ นี่บ่เข้า พี่ศูนย์ พี่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์มาอยู่พี่ ถือว่าบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเก้าศูนย์มันมาอยู่พี่มาอยู่หลักร้อยพี่เก้าก็ได้ เอาขอโทษขออภัยพี่น้องเลขมีเข้าไม่หลุดเป็นของธรรมดา บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะแต่เลขวิ่งนี่เข้าทั้งบนมาทั้งบนมาทั้งล่างอยู่พี่น้อง เลขวิ่ง วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบสอง หกเจ็ด ลาวพัฒนา วิ่งลูดบนล่าง หนึ่ง หนึ่งกับสอง เน้นที่สอง หนึ่งกับสองเน้นที่สอง เน้นที่สองได้พี่น้อง คือเมื่อคืนนี่ก็บอกว่ามั่นใจที่หนึ่งกับมาหนึ่ง ถ้าเขาหลุดเอานี่สิ แน่นอนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ได้หน่อยแต่ก็แน่นอน จับคู่ ก็มาตัวเก่าเนาะพี่น้องก็ตามสูตรนั่นแหละ ก็มาหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกคือเก่า มาตัวเก่า มันได้ตัวเก่า คือเมื่อคืนนี่ก็ได้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกก็คือเก่ามันได้ตัวเก่าพี่น้อง มันมาตัวเก่า ตามสูตร สองสี่ สองห้า สองหก ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัว สาม สอง สี่ สาม สอง หก เลขสามตัวที่มีสองคู่สองหางได้พี่น้อง แต่ว่าตัวเน้นได้พี่น้องนี่ตัวเน้นนี่ เน้นนี่คือ สามสองหก แต่จับคู่นี่ขีเน้นให้แค่สองคู่ สองสี่สองหก เอา พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ลาวพัฒนาวัน วันศุกร์ที่สิบสองกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด วิ่งรูดบนล่างนี่คือหนึ่งกับสองเน้นที่สอง ถ้าจับคู่ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกตัวเก่าตัวเดิม แล้วก็สองสี่สองห้าสองหกเน้นสองสี่ กับสองหก ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือ สามสองสี่แล้วก็สามสองหก เน้นที่ สามสองหกนี่แหละพี่น้องเนี่ย ตัวเน้นได้พี่น้องนี่ตัวเน้น อันนี้ตัวเน้นตัวเด่น เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ มักหลักหนึ่งหรือมักหลักสองกะพิจารณาเบิ่ง ขันบ่มาเข้ากับพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางขอให้พี่น้องเข้าโชคดีมันมันแห้งปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม